สวัสดีค่ะ พวกเราโครงการ MiMi Mit Migranten für Migranten หมายถึงจากผู้ย้ายถิ่นไปผู้ย้ายถิ่นนะคะ ขณะนี้เราก็ได้ข่าวคราวหรือได้ยินได้ยินได้เห็นว่า ค่าการติดเชื้อไวรัสโคโรนาใน Hamburg และในประเทศเยอรมนีนะคะ เพิ่ม สูงขึ้นนะคะ ผู้ติดเชื้อมากขึ้น ผู้ป่วยก็มากขึ้น แล้วก็หลาย ๆ คนก็ต้องเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล จำนวนมากนะคะ ดังนั้น ในรัฐ Hamburg ก็มีการตัดสินใจว่าให้มีการออกกฎ ข้อบังคับ อันนี้เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เพื่อพวกเราจะได้อยู่ต่อสู้กับไวรัสโคโรนาต่อไป กฎทั้งหลายที่จะใช้นี้ใช้บังคับมาแล้วตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ใช้ต่อไป จนกว่าจะมีกฎใหม่ขึ้นมานะคะ เชื้อไวรัสโคโรนาติดได้กับทุกคน แต่ผู้ที่จะติดได้ง่าย ๆ ก็คือผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ดังนั้นจะมีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนว่า เมื่อคุณจะไปพบผู้อื่นที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเหมือนกันก็คือ ไปได้เพียงจากบ้านหนึ่งไปสู่บ้านหนึ่ง แล้วก็ไปได้ไม่เกินสองคนนะคะ คนนั้นต้องเป็นคนอยู่ในบ้านเดียวกันนะคะ การไปพบปะกันนี้ยกเว้นเด็กที่อายุไม่เกิน สิบสี่ ปีนะคะ พวกเขาไม่นับรวม แล้วก็คุณก็ทราบมาแล้วว่า ระบบที่ใช้ตอนนี้ก็คือระบบ สองจี สองจี ไม่ใช่ระบบโทรศัพท์นะคะ เยอรมันไม่ได้ ช้าถึงขนาดนั้น สองจี หมายถึง Geimpfte คือผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ Genesene คือผู้ที่เคยป่วยเป็นไวรัสโคโรนาแล้วหายแล้วนะคะ ระบบ สองจี ใช้ที่ใดบ้าง กิจการใดบ้างนะคะ เราจะมาไล่ไปเลยทีละช่วงนะคะ ระบบ สองจี ก็คือว่า ในร้านค้าปลีกทุกร้านนะคะ ก็จะใช้ระบบนี้ แต่เรายกเว้นว่าร้านที่ขายของใช้ประจำวัน เช่นซุปเปอร์มาร์ทนะคะ ก็ ไม่ต้องใช้ ปั๊มน้ำมัน ร้านขายยา ร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องใช้ส่วนตัวนะคะ ร้านขายอาหารสัตว์ แล้วก็ร้านขายเครื่องก่อสร้าง อันนี้ได้รับการยกเว้นนะคะ ต่อไปกิจการเกี่ยวกับ การให้บริการและการใช้บริการที่ต้องใกล้ชิดกัน เช่น ไปทำแบบเมคหน้าให้สวยให้งาม หรือไปทำผิวให้เป็นสีแทนนะคะ หรือไปสัก นะคะ เกี่ยวกับร่างกายเรา ก็ต้องใช้ระบบ สองจี แต่เรายกเว้นกับบางร้าน เช่นร้านทำผม หรือร้านที่เขาดูแลเกี่ยวกับเล็บเท้าที่มีปัญหานะคะ แล้วก็สถานที่รักษาพยาบาล นะคะ ที่ต้องใกล้ชิดกันก็ยกเว้นนะคะ ส่วนต่อไปที่บังคับให้ใช้ก็คือร้านอาหาร คาเฟ่ บาร์ คลับ ทั้งหลายนะคะ รวมไปถึงร้านขายอาหารหรือแผงขายอาหารในเทศกาลคริสต์มาสตลาดคริสต์มาสนะคะ ต่อไปก็คือการจะไปเล่นกีฬาในร่ม หรือไปสระว่ายน้ำ ไปห้องฟิตเนสนะคะ ออกกำลังกายก็ใช้ หรือจะไปร้องเพลง เอ่อ เป็นงานอดิเรก หรือไปร้องประสานเสียงวงออเคสตรานะคะ ไปชมเมือง นั่งรถทัวร์ชมเมือง หรือนั่งเรือชมเมืองนะคะ ชมท่าเรือก็ใช้ ไปพักโรงแรมก็ใช้ระบบ สองจี นะคะ หรือจะไปสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่นไปดูละคร ดูโอเปร่า ดูคอนเสิร์ต ชมดนตรี ดูหนัง ไปท้องฟ้าจำลอง ใช้หมดเลยนะคะ รวมถึงสวนสัตว์ ไปถึงสวนพืชด้วยนะคะ หรือสถานที่เขาแสดงเกี่ยวกับสัตว์กับพืชนะคะ แล้วก็ไปพิพิธภัณฑ์ หรือไปห้องสมุด รวมถึงไปงานนิทรรศการที่เขาจัดขึ้นนะคะ การไปชมกีฬาภายนอกอาคาร หรือกลางแจ้งก็คือผู้เข้าชมได้ไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ หรือการไปงานเทศกาลพื้นบ้านตามหมู่บ้านตามท้องถิ่นนะคะ ก็ใช้ หรือจะไปคาสิโน ไปโรงเล่นการพนัน หรือไปร้านเกม ใช้หมดเลยนะคะ เราก็รู้ว่าไวรัสโคโรนาเนี่ยแพร่เชื้อต่อไปได้นะคะ เราจะเสี่ยงลดการเสี่ยงลดความเสี่ยงอย่างไรก็คือทุกคนต้องสวมหน้ากากนะคะ ถึงจะใช้ระบบ สองจี ก็ต้องสวมหน้ากากทั้งหมดในเขตที่บอกมานะคะ อย่างไรก็ตามการสวมหน้ากากนี้ก็ได้รับการยกเว้นบางที่ เช่น เมื่อคุณเข้าไปกินอาหารหรือไปในร้านอาหารนะคะ ระหว่างกินอยู่ก็ไม่ต้องสวมนะคะ ไปไปในยิมไปออกกำลังกาย อาจจะยกเว้นไม่ต้องสวมนะคะ คุณอาจจะได้ยินคำว่า สองจี plus หรือ สองจี บวก หมายถึงอะไรคะ สองจี บวก หมายถึงผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็คือ เอ่อ geimpft ผู้ที่เคยป่วยแล้วหายแล้ว genesene ยังไม่พอนะคะ คุณจะต้องได้รับการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาและมีผลเป็นลบ ถึงจะเข้าไปได้นะคะ ผลการตรวจที่ได้ที่ใช้อยู่มีสองแบบก็คือ Schnell Test มีผลใช้ได้เพียงไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าเป็น พี ซี อาร์ Test ก็ใช้ได้ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ใช้ที่ใดบ้างเกี่ยวกับ สองจี plus ก็คือใช้ที่ ดิสโก้ คลับ บาร์ ที่มีการเต้นรำนะคะ คือใกล้ชิดกัน หรือเมื่อคุณจะเข้าไปเยี่ยมผู้ป่วย หรือไปเยี่ยมผู้สูงวัยในสถานที่โรงพยาบาล บ้านพัก บ้านพักผู้สูงวัย ก็ต้องใช้ระบบ สองจี plus นะคะ เรายกเว้นเด็กที่อายุไม่เกิน สิบห้า นะคะ แล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถจะได้รับการฉีดวัคซีนได้ ก็ยกเว้นแต่ทุกคนจะต้องตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนาและเป็นลบก่อนจะเข้าไปได้นะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะ สิ้นปีเก่า ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ห้ามไม่ให้ขายประทัดแล้วก็ดอกไม้ไฟต่างๆนะคะ มาดูซิว่าแต่ละเขตหรือว่าที่ไหนบ้างที่คุณจะได้รับการทดสอบหรือตรวจหาไวรัสโคโรนาได้ก็คือที่ร้านขายยาหรือไม่ก็ตามศูนย์นะคะ คุณได้ตรวจแล้วก็ได้รับใบรับรองด้วยนะคะ ว่าคุณจะไปใช้ที่ใด ศูนย์ทั่วๆไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 จุด Hamburg จุด ดี อี สแลช โคโรนา ชแนลเทส นะคะ คุณก็ไปดูว่าคุณจะไปตรวจที่ไหน หรือนัดหมายไปหรือไม่ต้องนัดหมายก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าคุณต้องการได้รับการฉีดวัคซีนนะคะ ก็มีข้อเสนอให้ได้รับการฉีดได้ โดยที่จะนัดหรือไม่นัดก็แล้วแต่คุณนะคะ เข้าไปดูที่ Hamburg จุด ดี อี สแลช โคโรนา อิมสตาชันเน หรือจะโทรไปนัดก็ที่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง แปด สอง แปด สี่ ศูนย์ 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 หรือนัดหมายแบบออนไลน์นะคะ Hamburg จุด ดี อี ก็เข้าไปนัดได้นะคะ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนจะมีรายละเอียดให้ดูอีกที่ได้ที่ ดับเบิลยู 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 จุด คาฟาวฮาฮา จุดเน็ต นะคะ เกี่ยวกับการฉีดวัคซีน แล้วก็แน่นอนคุณสามารถจะติดต่อหมอบ้านของคุณนะคะ ขอคำแนะนำเกี่ยวกับการได้รับการฉีดวัคซีนหรือวัคซีนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ปลอดโรคปลอดภัยสุขภาพดีค่ะ มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ